เออ มึงตรวจดูทำไมมึงถึงคัน โอ้โง่อีหลีวะเมีย
ฮัลโหลเธอ ใกล้กลับบ้านยังเนี่ย จิมายัง เออแวะซื้อยาให้เขาหน่อยดิ เขาคันน่ะ เออคันมากเลย แวะซื้อมาให้หน่อย อืมอืมโอ้ย คันเดี๋ยววะ
โอ้ยกว่าจะแล้ว เอ้าเหนื่อยฮ้อน
ไปซื้อนี่หน้าบ้านเหรอ
เออ แวะซื้อให้อันละ ยากก็ยาก
เอ้า
อะไร
เธอซื้อที่ตรวจคันมาทำไม
เอาเธอว่าอะไร เธอเป็นไร
เขาคัน
เออ ก็นี่ไงที่ตรวจคันก็ตรวจดูสิ มึงทำไมถึงคัน ตรวจดูสิ กูถามโง่ๆมึงเนี่ย
กูไม่
มึงว่าอะไร
กูคัน
เออ แล้วนี่อะไร
ที่ตรวจคัน
เออ มึงตรวจดูทำไมมึงถึงคัน โอ้โง่อีหลีวะเมียกู
กูคัน กูไม่ได้ท้อง มึงซื้อมาทำไม
โอ้ รู้ตนเจ้าของอีหลีเนาะ ได้เมียโง่ปานนี้
โอ๊ยทำไมมันเสียบไม่เข้าวะมันติดอะไรเนี่ยฮะเฮ้ยเธอ
อะไร
มาเสียบให้หน่อยดิ มันเสียบไม่เข้าเนี่ย
โอ้ย ต้องให้ถึงมืออีกแล้ว เสียบ โอ้ย แค่นี้ก็ให้เสียบเนาะ
ไม่ใช่เสียบอันนี้
แมวร้องว่าอะไร
เมียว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 
ฮู้หมาร้องว่าไง
ป๊อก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 
หมาร้องบอก
มาหน่อยมาหน่อย
วัวร้องว่าไง
ม
แล้วเวลาอยู่บนเตียงร้องไง
ู
โอ้โห ร้องอย่างนี้เหรอ
เจ็บ เธอว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มันหลอกลวงผู้บริโภคไหม
อ้าวหลอกลวงอะไร
เอาเธอก็ดูดิหน้าขวดมันน่ะมีทั้งสิงห์มีทั้งเสือมีทั้งช้าง
ทำไม หน้าขวดมีทั้งสิงห์ทั้งเสือทั้งช้าง
เออ
แล้ว
เอาเวลาคนกินเข้าไปเหมือนสิงห์เหมือนเสือเหมือนช้างไหมล่ะ
เอาถ้ามันบ่เหมือนสิงห์เหมือนเสือเหมือนช้างมันเหมือนอะไรอ่ะ
เหมือนหมาไง กินออกมาแล้วก็เป็นเหมือนหมากันทุกคน
เมาเหมือนหมาเลยเหรอ
เออมาเหมือนหมาเลย ไม่เห็นกินออกมาแล้วเป็นสิงเลย
เว้ยอีหยังวะ
เธอ ที่ออกไปข้างนอก
เอาแล้ว
เขากอดเลย
เขากอด
ถึงเธอจังเลย
โอ้คิดถึง
รักเธอมาก
ฮะรักเขาหลายบ่ รักเขาหลายที่สุดในโลกเลยเหรอ
ใช่
โอ้ ฮักเขาหลายเตะ
รักมากๆด้วย
เขาจะออกไปข้างนอกเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้ขับรถดีๆเด้อ
เออไปนะ
ขับรถดีๆนะ
มึง
ฮะขับรถดีๆไป
หัวเลยเถอะ
เออเดี๋ยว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 จะไปไหนจะไปไหนรีบไปไหน
ขับ รถเลน
มีคำถามมาถาม
ถามแก
เออเธอตอบได้ไหมถ้าตอบได้เอาไปพันหนึ่ง
ได้
ทำไมมะขามถึงไม่ชอบมะม่วง
ทำไมมะขามถึงไม่ชอบมะม่วง
อือฮึ
มันทำไมถึงไม่ไม่ชอบมันก็ชอบ
อืมมะขามไม่ชอบมะม่วง
ทำไมล่ะ
เอาคิดเอาตอบแล้วนะ
มะขามไม่ชอบมะม่วงมะม่วงไปแย่งแฟนมะขามเปล่า
ไม่ใช่
มะขามไม่ชอบมะม่วง มันแอบมีกิ๊ก
ยอมยัง ยอมยัง
ยอมเลย
เพราะมะม่วงกวน